สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่องแพรวพาเพลิน Family นะคะ วันนี้น้ำแพรวจะมาทำต้มยำแซลมอนกันนะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันเลย ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องปรุงนะคะนี่ค่ะ ต้องมีหม้อด้วยนะ แล้วก็จะใส่พริกลงไปนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมนะแล้วก็ตำค่ะ ระวังเข้าตาด้วยนะคะ หลังจากรอน้ำเดือดเสร็จนะคะ แล้วก็จะมาใส่นี่นะคะ เป็นเครื่องปรุงนะคะ ใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ หลังจากเทเครื่องปรุงเสร็จแล้วนะคะ ให้ปิดฝาเลยค่ะ น้ำเดือดเสร็จแล้ว ก็ให้ใส่พริกนะคะที่เราตำเอาไว้เมื่อกี้เลย นี่นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ถ้าตำพริกไม่ค่อยละเอียดมากนะคะ เพราะว่าเราต้องตำแบบพริกแบบว่าไม่ค่อยละเอียดนะคะ เดือดถ้าเกิดว่าน้ำเดือดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ปรุงเลยค่ะ แต่อย่าเพิ่งคนนะคะ ใส่น้ำปลาไปก่อนเลยค่ะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่ใส่น้ำปลาแล้วให้ใส่น้ำตาลค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เดี๋ยวหวานเกินไป ใส่น้ำตาลเสร็จแล้วให้ใส่ผงนัวค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ต่อไปก็ใส่แซลมอนลงไปเลยค่ะ แซลมอนเนื้อเยอะมากเลย ใส่แซลมอนลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปอีกนะคะ อย่าใส่น้อยนะ มันจะไม่แซ่บเลยค่ะ ใส่แซลมอนลงไปแล้วอย่าเพิ่งคนนะคะ แต่ต้องปิดฝานะคะ อย่าเพิ่งคนนะ ปิดฝาก่อน ต่อไปนะคะเราก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ แล้วก็กะเพราค่ะ เพราะว่าจะแบบว่าใส่เยอะๆหน่อยนะคะ ป้องกันโควิดด้วยนะ ใส่เข้าไปค่ะ นี่ เรานะคะก็จะได้กลิ่นกะเพราเนี่ยก็จะหอมมากๆเลยนะคะ ต่อไปใส่มะนาวนะคะ ใส่พริกค่ะ เหมือนจะเป็นพริกแห้งหรือเปล่าเนี่ยแหละ ยังเหลืออีกหนึ่งอันนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนต่อไปเราจะมาใส่ถ้วยนะคะ และจะมาลองชิมกันนะคะ ว่าสูตรแพรวพาเพลิน Family นะคะ จะเป็นยังไงแล้วจะอร่อยไหมเพราะว่าเราทำให้ป้ากับแม่กินนะคะ จะรอดไหมไปดูกัน ตอนนี้นะคะน้องแพรวก็ทำเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกนะคะ ก็บรรยากาศดีมากเลยนะ เดี๋ยวจะมาชิมกัน กลิ่นหอมมากเลยนะคะทุกคน เป่าก่อน จะรอดหรือจะพัง อร่อยมากแต่ว่า มันเผ็ดไปหน่อยนะ แต่มันอร่อยมากนะทุกคนอร่อยจริงๆ ก็สรุปนะคะก็คือรอดนะคะ แต่ก็แอบพังนิดนึงเพราะว่าเผ็ดนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ